สวัสดีครับผมทักทายพี่น้อง ชาว YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจบองqədัมอินดี้ด้วยละกันครับนะ <laughs> ขัดใจแม่ๆแล้วทั้งนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวผมมาจากงาน demo ที่ท่าบ่อนะครับก็เลยแวะมาหาอาจารย์ มาเป็นลูกเขยอยู่นี่นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนาะอาจารย์
ผมแต่ช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์เนาะ
ครับ
เป็นพื้นเพเป็นคนที่ไหนนะ
สุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์
ครับ
มาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
หลายปีเติบอยู่
หลายปีแต่ มาได้แฟนอยู่นี่เนาะ
<laughs> ครับ
สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นี่
ครับ
เล่นเครื่องเสียงนานแล้วไป
โอ้เพิ่งมาเล่นครับได้ไม่นานประมาณ2 ปี
2 ปีเนาะ
แต่ก่อนเคยรับจ้างเขาเปิดอยู่
อ๋อแต่ก่อนรับจ้างเปิด
ครับตอนเด็กๆโน้น
โอ้ ตอนเด็กๆเนาะ โอ้มาอยู่หนองคายก็หลายปีเติบนะพี่น้องครับผม ผ่านมาผ่านไปผมก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวนะครับพี่น้องเครื่องเสียงทางนี้บ้างนะครับ ก็มาจากท่าบ่อเนาะเดี๋ยวอาจารย์พาผมไปดูเครื่องหน่อยแล้วกันวันนี้โรงงานในวัดนะครับเป็นงานอะไรเนาะ
<laughs> ผ้าป่าน้อย
ผ้าป่าน้อย ปิดเสียงเมื่อกี้ขัดใจแม่ๆเลยเนาะ <laughs> อันนี้ซื้อนานยังครับชุดนี้
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า ตู้เบียดเป็นสูตรอะไรเงี้ย
BB
บีวีดอกลำโพง
8
ดอกลำ
NPE OM
โอ้ ซื้อมาจากไหนเนี่ยอาจารย์ชุดนี้
จากร้อยเอ็ด
ทั้งเซตเลยบ่
ครับ
ให้เขาจัดชุดให้เลยบ่
แม่นให้เขาจะช่วย
จากร้านฮิปโปแม่นบ่
ครับ
เสียงกลางก็มาจากนู่นเหมือนกัน
ครับ
เสียงกลางจากร้านฮิปโปเหมือนกัน ดอก NPE หมดเลยบ่
NPE ทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลย
ครับ
โอ้ ตั้งขนาดนี้แล้วพระอาจารย์จะให้เปิดดังบ่
<laughs>
<laughs> พี่ยนต์ครับผมคนสุรินทร์ครับคนสุรินทร์นะครับคนสุรินทร์เจอคนบุรีรัมย์แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เสียงแหลมเป็นของอะไรครับอาจารย์
แล้วก็ NPE เหมือนกันครับ
แสดงว่าเส้นนี้ NPE หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็คือให้เขาจัดเซตมาให้เลยบ่
ครับ
โอ้ 9,200 Pro ขับเบส
ครับ
แม่นบ่
ครับ C Channel ครับกลางแรม
ตัวนี้ไมค์ NPE กลางแหลม
ครับ
ขับยังไงอาจารย์3 ทางหรือ2 ทางนี่
สองทาง
2 ทางเนาะ channel ละกี่ดอก
Channel ละสองดอก
2 4 6 8 8ใบพอดี cross ก็ให้ทางร้านเขาติดเซตมาให้เลยใช่ไหม
ครับ
ดีบีมาร์ครับผม cross ปลั๊กไฟ mix ก็จะเป็น sound ครับ นี่บอกมือ mix มือเปิด แม่นบอกครับ
ไม่เปิด
หาเพลงหมอลำให้อายจากเพลงเนี่ยได้บ่
เพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ที่บติดลิขสิทธิ์เด้อ เอาละเอา sound หมอลำก็ได้ สาวแฮน่ะนะ
สาวเลก็ได้บ่
สาวแหลก็ได้แต่ว่าเป็นเวอร์ชันแสดงสดเด้อ 80 แอมป์ครับพี่น้องหม้อดึงไฟ ไมค์ก็ยามาฮ่าเด้นี่ ไมค์สายก็มี โอ้
ซ้าย
ไมค์ลอยก็มี MT ตอง 1D ครับผม ของไมโครเทค เอา ฟังมือมิกจากหนองคายตำบลปะโคครับ
คนละช่องลูก
โอ้ ระวังพระอาจารย์ด่าเด้อ <laughs> นี่ จวดคุณแม่จวด <laughs> เปิดดังไม่ได้ครับพระอาจารย์แกไม่ชอบเสียงดังครับผม อาจารย์เร่งอีกนิดหนึ่งได้ไหม อีกนิดหนึ่ง
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่คนงามเธอสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญ ร้องเพลงสีไอขอฝากคำน้องฝากไปตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ มาแล้วพี่นางมาแล้ว ไอ้นี้จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย้อนแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอายอยากจนคนบ่มี มาอีกแล้วไหมมาอีกแล้วไหม อายจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองเพลงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณสาวแหล่ครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานว่าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่คนงามเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอขอฝากคำน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความมา ให้สดใสย้อนแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายอยากจนคนบ่มี อายจะทำกันบ่มาบ่แต่งกะบอกแค่อายพอจะไม่พอขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ รอในเด้อสาวแหล่เด้อกำลังเก็บเงินไปสู่ขอ ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้ว ไป40 บาท เฮ้ย
หมดแล้วครับ
อีกหนึ่งงานล่องค่ะฝากตอนพี่น้องช่วงนี้ อะไรก็ได้ คนเดียวเขา
ขอบคุณช่างยนต์ด้วยครับผมผ่านมาก็ได้แวะมาฟังระบบเสียงของอาจารย์เนาะ
ครับ
คนอีสานใต้คือกัน <laughs> แต่มาอยู่อีสานตอนบนเนาะ มาได้ครอบครัวอยู่นี่ครับผมนะฮะก็รับงานเท่าไหร่ ข้างนอกนะไม่เกี่ยวกับภายในวัด
ก็ งาน4,500ครับงานแต่งงานบวช
4,500 โอ้ถือว่าได้ราคาดีอยู่นะ
ครับ
2 คืนบ่
คืนเดียวครับส่วนมากจะเป็นงานคืนเดียวครับไม่เหมือนอีสานใต้
คืนเดียว คืนเดียว โอ้ ถ้าเป็นอีสานใต้ก็มาติดตั้งก่อน1 คืน
ครับ
แต่ที่นี่คืนเดียว
ครับแต่งครับแต่งเช้าเดียว
โอ้อ่ะก็ถือว่าได้ราคาดีพอสมควรนะพี่น้องครับผมทาง ตำบลปะโคครับผมอำเภอเมืองหนองคายเนาะ
ครับ
นะ ก็ผ่านมาผ่านไปก็ดีใจครับได้แวะมาถ่ายรีวิวให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้ชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับช่างยนต์ขอบคุณครับ
ครับครับ